สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมพระสมเด็จนะฮะปี 2516 นะฮะ เป็นสมเด็จพระประธานพิมพ์ใหญ่นะฮะของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสจันทบุรีนะครับ อันนี้ผมเขียนไว้หน้ากล่องกันลืมนะครับ เป็นองค์ที่สวยนะฮะติดอยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามา ชมกันนะครับเพื่อนๆก็เก็บมานานแล้วนะฮะ ขนาดองค์พระก็ ค่อนข้างน้ำหนักตึงมืออยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะประมาณ4 เซนนะครับ กว้างก็สัก 2.8 นะครับแล้วราวนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระ ประธานพิมมานวิชัยนะครับเนี่ยนะฮะอยู่บนฐานนะครับ หน้าตาองค์พระก็สวยงามนะครับ องค์นี้เดี๋ยวเรามาซูมดู ด้านหน้าก่อนนะครับ เริ่มจากซุ้มด้านบนก่อนนะครับ อันนี้นะก็จะตั้งนะครับ โค้งนะครับ องค์พระก็จะมีหน้ามีตานะฮะพระเกศก็คมชัดนะครับ มีหูอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมฮะ เนื้อก็จะออกประมาณสีโทนเหลืองๆขมิ้นขมิ้นนะครับ นะฮะน่าจะมีมวลสารผสมที่เป็นสีออกโทนเหลืองนะครับ พระก็มีอายุผ่านมาก็ประมาณ50 ปีแล้วนะครับ นับจากวันที่สร้างปี 2516 นะครับ เนี่ยนะฮะ เส้นต่างๆก็อ่อนช้อยคมชัดลึกเห็นไหมเพื่อน เนี่ย ส่วนด้านฐานก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวลองเอียงดูนะฮะให้โดนแสงอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อจะชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวซูมดูอีกทีนะครับ เนี่ยนะฮะ มีความสวยงามอ่อนช้อยนะฮะดู มือที่วางอยู่บนตักนะครับ อ่อนช้อยสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ ค่อนข้างจะตื้นๆนะครับ เป็น นี่นะฮะ เห็นไหมฮะสีจะออกโทนเหลืองๆนะครับ นั่งอยู่บนเสือนะครับ นะเป็นหลวงพ่อนั่งอยู่บนเสือนะครับ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะมีรอยย่นๆของเนื้อด้วยนะครับ ฮะ ก็จะตื้นๆเป็นลายเส้นนะครับ นั่งอยู่บนเสือนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านขอบเห็นไหมฮะดูด้านขอบสักนิดนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับ นี่นะฮะก็จะมีความแตกแห้งนะครับของเนื้อนะครับเนื่องจากอายุก็50 ปีแล้วนะครับ เห็นไหมฮะว่าชัดลึกมากนะครับดูนะฮะในร่องแขนต่างๆนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ มีความแห้งย่นนะครับ ดูด้านล่างนะครับ นี่นะฮะ ด้านล่างก็เหมือนรอยตัดแบบนี้เหมือนกันนะครับส่วนด้านบนนะครับ ด้านบน นี่นะครับ คมชัดลึกดีนะครับเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ ลองหามาดูใช้นะครับ เป็น วัตถุมงคลของหลวงพ่อคงที่ ยังพอหาได้แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับท่านหลวงพ่อนะครับ นี่ออกเหลืองๆนะเหมือนมีเส้นบังคับพิมพ์อยู่ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพิมพ์พระประธานหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ